ครับ จะยากดีมีจนก็คนหนอ มีแม่พ่อให้กำเนิดประเสริฐศรี มีสุขบ้างทุกข์บ้างบางชีวี พืชไมตรีควรมีไว้ในใจตนครับก็ขอสวัสดีเด้อครับผมสวัสดีตอนบ่ายๆครับผมเนาะสวัสดีตอนบ่ายๆของวันพฤหัสครับผม ครับขออนุญาตเด้อครับอยู่นี่เป็น พื้นที่ในค่ายพลกองพลทหารราบที่6นะครับ ผมเบิ่ง ข่าวจังน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นตลาดเพิ่นนะครับเนาะตลาดในค่าย ครับผม พอดีมื้อนี้ก็ขออนุญาตเด้อครับเนาะ ข้างในเนี่ยเพิ่น จัดงานไอ้จังซี่เพิ่นแม่นว่าเป็นงานเพิ่นงานเลี้ยงแบบ ผู้บังคับบัญชาเพิ่นเห็นความสำคัญของ กำลังพลถือว่ากำลังพลชั้นผู้น้อยนะครับเนาะนายสิบเพิ่นก็เลยจัด วันนายสิบสัมนะวันนายสิบสัมพันธ์คือ ความ สัมพันธ์ไมตรีกันนะครับผมก็แบบมีพี่มีน้องนะครับทหารนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับพอดี ผมก็นั่งอยู่ข้างในแหละครับก็คนก็ทยอยออกมาเรื่อยๆมีพี่มีน้องก็เริ่ม ทยอยออกมาเนี่ยครับผม ครับผมก็ ครับทุกอาชีพนะครับ ขอซื้อเด้อครับเด้อภาพนี้ครับขอซื้อ ครับผม ขอซื้อว่า ทุกงานสำคัญเหมือนเด้อครับผมก็ผ่านมาหลายอาชีพ ครับ ขับสามล้อตุกๆผมก็ขับมาแล้ว ก่อนอายุ18นะครับเนาะอายุ18เฮ็ดใบขับขี่ได้ผมไปถึงอายุ21ผมก็ขับตุกๆพอดีมาจับได้ใบแดง ใบแดงท่อบ2ลูกอีสานนี่นะครับผม <laughs> ไปปี37นะครับปีพ.ศ. 2537ก็เลยผมก็เคยได้บอกว่า เพื่อนมุ่นแค้นแก่นคูนน่ะ ที่ว่าเป็นเพื่อนกับเพื่อนพลทหารครับผมเนาะถือว่าเป็นเพื่อนพลทหารรุ่นเดียวกัน ทหารเพิ่นถือรุ่นนะครับเนาะแต่นักเรียนนายสิบเพิ่นเป็นรุ่นพี่อยู่เพราะว่าเพิ่นสอบนักเรียนนายสิบได้เพิ่น มุ่นแค้นแก่นคูนเพิ่นจบม.6 มาเพิ่นสอบนักเรียนนายสิบได้นะครับครับผมก็ว่ากันไปตามหน้าที่ตามการตามงาน ผมปลดพลทหารไปแล้ว ปลดพ.ศ. 39ไปขับแท็กซี่อยู่5 ปีครับผมเนาะ บ่แล้วผมก็ผ่านนะโคตรนี่ขอซื้อเด้อครับ มาคิดเบิ่ง คนเฮาทำงานหยังก็ดีเหมือนครับผมตอนผมที่ขับแท็กซี่ก็ ผมก็หาทำมาหากินโดยความบริสุทธิ์ ก็สาธุเนาะเป็นยังบุญยังคุณอยู่ ที่ขับแท็กซี่ก็ ก็ซอยพ่อซอยแม่ได้ปลดหนี้ปลดสินได้พุ้นนะครับผมเนาะ ก็บ่ลืมบุญลืมคุณนะครับเนาะ อาชีพแท็กซี่ ครับผม <laughs> ที่ผมเคยได้เว้าว่าขับแท็กซี่บ่อยๆ นะครับผม พอบรรจุ มาบรรจุปี 44 บรรจุกับพอดีได้บรรจุอยู่กรุงเทพฯ เป็นพลขับรถครับ ใหม่ๆ เป็นตำแหน่งพลขับรถของทหารครับผมเนาะ บรรจุ เพราะว่าเขารับทหารเก่าอายุบ่เกิน 30 ตอนนั้นผมอายุ 28 ปี ผมก็ได้วุฒิ ม.3 อยู่กองร้อยนะครับผม เข้ามาเป็นนักเรียน มานักเรียนนายสิบ เข้ามาเป็นนายสิบ เอิ้นนายสิบกองหนุนนะครับเนาะ ครับผม มันก็เข้ามาได้หลายทางครับ เป็นนาย มารับราชการทหาร ขอแต่เป็นพลทหารเก่าเขาเพิ่นก็รับครับผม เนี่ย โพสต์มื้อนี้ก็นั่นเด้อครับ ก็อยากถ่ายทอดว่าทุกอาชีพสำคัญเหมือนเด้อครับเด้อ ขอให้เฮาตั้งใจทำมาหากิน สุดท้ายบาดนะครับ ที่ว่าบรรจุปี 44 เลย จนมาฮอด พ.ศ. 2553 ที่ผมย้ายมานี่ กองพลทหารราบที่ 6 เวลาเสาร์อาทิตย์ผมก็ไปขับแท็กซี่คือกันครับ ตอนที่อยู่กรุงเทพฯ ครับ บ่ลืมบุญลืมคุณนะครับเนาะ อาชีพนี่นะ ผมก็เลย <laughs> ขับแท็กซี่ ผมก็เลยนั่นจักหน่อยครับผม แท็กซี่สามล้อ ถือว่าเป็นอาชีพเก่าผมนะครับผม ครับ สุดท้ายก็อยู่เย็นเป็นสุขเด้อครับ พี่ๆ น้องๆ ทุกอาชีพเด้อครับ ก็ขอส่งกำลังใจครับผม ครับ สวัสดีตอนบ่ายๆ ครับผม สวัสดีครับ ครับผม ขอให้ร่างกายแข็งแรงครับผม สิได้ทำงานต่อไปครับผม ครับผม เพราะว่าสุขภาพดีแล้วมันก็เฮ็ดหยังเฮาก็จะดีแล้วครับผม ครับ สวัสดีครับ